วันนี้มาดูทีมงานหน่อย
ใช่
ทำอะไรครับ
โอ้ เยอะแยะยังทำ ลอกมาไหม
เมื่อเช้ามารอบหนึ่งตอนเย็นกลับมาอีกรอบ
รถไถแกแหละนำทางเขา
ฮะ
แล้วเกียร์พังอ่ะ เดี๋ยวพังจริง
ต้องใช้ลอกแล้วเนี่ย
เสียใจนะเนี่ย ลอก
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนชื่อทีมงานใหม่หรือว่ากัน
งานจะเร็วอยู่แล้ว
ตั้งชื่อทีมงานว่าอะไรดีวันนี้ คันนี้ก็เกียร์พังเพื่อน เสียเจมนะ ที่บอกว่าเกียร์ถอยมันดังอ่ะเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เกียร์ล็อกนะล็อกใหญ่เพื่อน เจเจม เจม อาการเป็นไง อาการเป็นไง
ถอยแล้วมันตึกเลย
ถอยแล้วตึกเลย
จ้ะ
ถอยไม่ได้เลย
จ้ะ
เดินหน้าได้
จ้ะ
เกมเลย ไม่รู้น้องเขียวเป็นไรไหม แค่ดำอยู่นะเพื่อน น้องเขียวรอดเฉย <laughs> งานนี้น้องเขียวรอดเพื่อน ดูดิถ้าว่าพื้นดำมัน มันบุบนะเพื่อนดูเถอะ ต้องแคะ เสียเวลานะ รถไถก็เสียง ข้างดังข้างในนะไม่รู้ balancer ไหมผมว่านะต้องมี balancer กับการสูบนะ ที่ผมเดาๆนั้นเพื่อน แล้วเวลาฟรีฟรีรอบเบาไม่ดังนะเพื่อนนะ พังสามคันเลยเพื่อน รถไถก็พังรถดำก็พัง รถดำต้องยกเกียร์เสี่ยเจมต้องยกเกียร์ วันนี้วันเสาร์เลยเด็กพรุ่งนี้มันวันอาทิตย์นะร้านก็เปิดว่ากันไม่รู้นะ เสือนกก็เปลืองท้ายมีปัญหานะ
เอาไปไหน
วิ่งไม่ได้แล้วต้องจอด
อยู่ทาง
ปืนแตกอย่างน้อยๆนะกำลังลื้ออยู่
จัก
ลูกปืนลูกปืนร่วง อาการเป็นไงครับ
ปัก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 
ปัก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  รถไม่วิ่งเลย วิ่งได้ไหม
อ้าว
เป็นอาการเดียวกันเลย
<laughs> แล้วตอนนี้มันฟิต
แม่งเสียกัสระบีหวานนี่
ก็ของไอ้เจมมันต้องใช้ลอกนะ แต่มันเดินหนาได้เนี่ยเนาะไอ้เจมทำบ้านได้
กูยกเลย
เอาเดี๋ยวดูกันเพื่อนๆเดี๋ยวลื้อก่อน มันจะเป็นยังไงนะ อาการเป็นไงปัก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  <laughs> อาการปักปัก
โอ้ยรถแท็กกูดีกว่าเขาเด้เนี่ย
โอ้ยมันดีดอกรถฉันรถเก่าๆห่างๆขี่ลูกโลกอะไรก็หลวมทุกอย่าง
รถเฉย
รวมตายคนไหนไม่รู้เลย ความเสมอเสมอไปแล้วมันก็ลงไปครบแล้ว
อ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวช่วยกันก่อนนะ อ่ะถอดออกมาแล้วเพื่อน ของเตือนนบนะ
แต่เฮียเทียนไม่งั้นเอาตามสูตรเขามีระยะของมัน ตั้งทิศตั้งนั่น
ของเองก็
เดี๋ยวมาดูกันเป็นที่อะไรดูเหมือนลูกปืนเนี่ยเพื่อน เนี่ย
ชิดชิดแล้วมันก็ขาย
ลูกปืนมันไม่ได้แตกนะเพื่อนนะที่ถอดออกมากันดู
ขายก็หมุนได้
ดูเลยลูกปืนยังใสอยู่เลย
หาแนวมาลอยล่ะ
แต่เฮียเทียนเขามีแผ่นเหมือนตั้งตั้งยาวอยู่
มาลอยหาแป๊บมาไม่ใช่
ตัวนี้ตัวนี้มันก็ไม่แตกหรอกแต่ว่ามันเด้งออกมาเนาะ สาเหตุ
ใจเย็นหน่อยได้เดี๋ยว
สาเหตุที่มัน คือนี่เพื่อนมองเห็นไหม มองเห็นข้างในไหมอะไรมันหาย เผาเดยหมูเพื่อนเผาเดยหมูขาด ลูกปืนไม่เป็นไรนะดูดิลูกปืนใส่กิ๊กเลย นี่ปลายมัน
ต้องรีบเร่งถ้าแบบนี้แล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ มันต้องทำให้มันดีนะ
นี่ เห็นไหมมันอยู่ข้างในนะ นี่ลูกปืนเบอร์อะไรมาสองศูนย์เจ็ดมา เผาเดยหมูขาด
ไหนลูกปืน
อันนี้เขาเรียกเฟืองอะไรวะ เฟืองนี้ก็บินนิดหน่อย
ใบสี
ใบสีบินนิดหน่อยเพื่อน น็อตหลวม ดูดิ
ทำไมไม่จ่าย
เห็นไหม น็อตหลุดด้วย ไม่รู้ต้นเหตุมันมาต้นเหตุมันมาจากน็อตหลวมหรือว่าหรือว่าใบสี ไอ้ ไอ้เดยหมูมันขาดก็ไม่รู้นะ
มีว่ะ
ต้นเหตุมาจากอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าเรามาดูอีกทีก็ตอนมันเสียไปแล้วนะ นั่นนะ น็อตหลวม
ไม่รถนี้มากเลย
อะไรหายากด้วยเนาะรุ่นนี้ ยากไหม
เขาเรียกอะไร
ถ้ายกลูกมันเท่าไหร่
สองหมื่นว่ะ
เขาเรียกรุ่นอะไรฮีโน่อะไร
ที่ที่ฉันหาข้อมูลของฉันน่ะ มันมีตั้งแต่สองหมื่นห้าลงมาน่ะ
จิว แต่ของแก
แต่ว่า
เขาเรียก
ถ้ารุ่นของแกร้านร้านกิฟมีเฟืองอย่างสวย
อะไร F F E ของ J
แต่ลืมมาแล้วใบสีได้หมูอย่างสวย
อืม
ที่ว่าเอามาแล้วมันพิษน่ะเข้ากระปุกฉันไม่ได้
ฉันฉันก็เตรียมไว้
แล้วของฉันเป็นอะไร
ว่าจะเปลี่ยนของไอ้น้องไงตอนนั้นถ้า
F F
ว่า
F F สาม H
ถ้าว่าเปลี่ยนปั๊มแล้วไม่แรงไงแล้วก็เตรียมเตรียมที่เปลี่ยนแปลงไทยกัน ถ้ายกลูกยกชุดแบบเนี้ยเนี่ยยกทั้งอะไรจะยกหมดนี่เลยเนี่ย สองหมื่นห้าไงเนี่ย ถ้าจะพ่อเฟืองก็หมื่นกว่าบาท
รุ่นของเองนะ
เออ มันมีสองหมื่นห้าสองหมื่น
ยกแบบข้าวต้มดีกว่า
มัน มันมีหลายราคานะ
สะดวก ยกไปให้ร้านมันทำให้ดีกว่า
ฉันว่างั้นอ่ะพี่เด่นสองลูกกับสองลูกอ่ะ
ไม่ต้องให้เด็ก
ยกไปทั้งชุดเลย
ตอนแรกก่อนเตะที่บ้านเก่าแต่พี่เด่นตั้งตั้งชิดก่อนนะ
ถ้าอยากได้ของดีไป
เดี๋ยวไปดู
ไป
ดูรถเจม
ไปไหนวะพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ของเจมส์กำลังจะลือเกลือกัน เกือบเสร็จแล้ว กำลังถอด ของเจมส์อย่างน้อยๆก็น่าจะราวเกียร์ล่างชุดเกียร์ถอยนะ แต่น้องว่ามันแยกกันนี่เกียร์ถอย
ไม่แย่หรอก
มันก็น่าจะเหมือนกันแล้วเนาะ
กันนั่นแหละ
มันจะแยกยังไง
มันไม่แย่อย่างนั้นหรอกมันแย่อย่างนั้นแล้วมันคือไปแล้วมันเป็นเกียร์เหมือนกัน
น่าจะพอๆกับของผมแล้วหมดไปนะ ของผมก็หมดไป เพราะมันของผมมันเปลืองลูกปืนหมดนะเปลี่ยนลูกปืนหมด ตอนของผมมันเกียร์ถอยมันไอ้นี่ไอ้ราวเกียร์ล่างมันคิด มันคิดสองพันนะแต่ว่าอันเก่าเขาคิดสองพันนะแต่ว่าอันเก่า return ไปนะ ร้านเฮียพงอะไรนะที่ผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู อันนี้มันของเก่ามันใช้ไม่ได้กันนะจะต้องซื้อเสียเจ็บ ลูกใหญ่เหมือนกันนะ ลูกใหญ่กว่าไอ้น้องนิดหน่อยเบน
ใหญ่ลูกใหญ่ใหญ่
อันนี้เขาเรียกล็อกใหญ่ใช่ไหม
อืม
ลูกเริ่มเลย
พูดทุนเกียร์มันไม่กล้า
ล็อกใหญ่เพื่อน ของฮีโน่เราลูกเปียกนะ น้อยน้องนะ ใหญ่กว่ากันตั้งหลาย เจมมันกองดักหน้ามึงใส่เงี้ยวเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีกาเนี่ยเป็น
อืม ต้องอย่างงี้ไหม
ดีกาตอนไหนของกระดำนะ
ดิกายูโรวัน
เนี่ยเพื่อน ดูแลให้ดีนะกองดักน้ำเนี่ยสำคัญมาก ต้องใสๆอย่างงี้นะเนี่ย
ส่งแป๊กเข้าไปได้เลย
ไหนอยู่ไหนวะ
เบอร์อะไร
ที่ ไอ้จ๊ะ ไม่ออกเลย ฮะมาดู
ของเซนบไม่รู้จะหมดหลายบาทไหมเพื่อน
ตอนนี้ตัวอย่างนั้นจะรู้ยังไงเอา เจะเลือกอะไร
ทีแรกคิดว่าลูกปืนแตกอย่างเดียวเนาะ <laughs> แต่ ถอดออกมามันไม่ใช่นะ วันนี้มันก็วันเสาร์พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ร้านเขาปิด น่าจะจอดทั้งหลายวัน อย่างน้อยก็วันสองวัน กำลังวางแผนกันนะว่าจะเอาไป ยังไงกัน
ฮะ
เสียงไทยนี่เขาเรียกรุ่นอะไร
ฮะ
เสียงไทยมัน
ตีไปทางนั้นนะ
มันอาจจะหาง่ายอย่างว่ารุ่นใหม่ๆ
มันว่าไง มันว่าไง
ให้เขาไปคุย
เออมันแค่ถามรุ่นเฉยๆไอ้ทุยมันจะถามร้านหมูมันหาย
เออถามคร่าวๆเฉยๆ
เกิดมันมี
อะไร
เขาเรียกรุ่นอะไร
ถามคร่าวๆ
สิบเอ็ดหกเจ็ด ปืนตัวข้างมันน่าเป็นไรนะ เดี๋ยวช่างดวงโทรมา
เอฟจี สองเจ นี่นะ